โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีชาวมหาสมุทรที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับผม อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลย ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามช่องแคทเกมหลักนะครับ ช่อง A Poseidon kaiyo ที่มีผู้ติดตามถึง 106 คนแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมา react เพลงที่ผมได้ ร้องหรือว่าได้แต่งเพลงเอาไว้นะครับผมว่าจะมีเพลงอะไรบ้างแล้วผมจะ react เพลงอะไรบ้าง ส่วนลิงก์ของเพลงนั้น ก็
โอเคนะครับผม
อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม ลิงก์ของเพลงจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคไปเริ่มกันเลยนะ
ก็ ขอกล่าวสวัสดีชาวมหาสมุทรที่แหวกว่ายครับดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับผม เราจะขอทำการแต่งเพลงและผมให้เพลงนี้ชื่อเพลงว่า ความรู้สึกอันแท้จริงและหัวใจของผู้เป็นนักล่านะครับ
โอเคนี่คือชื่อเพลงนะครับ ตามนี้เลยนะ
ฉันเกิดมาพร้อมกับวัฏจักรที่ยังหาคำตอบแล้วคำอธิบายไม่ได้
คือ ท่อนแรกผมจะร้องว่าฉันเกิดมาพร้อมกับวัฏจักรที่ยังหาคำตอบและคำอธิบายไม่ได้เลย มันก็คือแบบ เมื่อเราเกิดมา ปุ๊บ การใช้ชีวิตเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่า เราจะใช้ชีวิตยังไง เหมือนสัตว์อ่ะมัน เป็นตามสัญชาตญาณใช่ไหมครับ
เลยว่าทำไมผู้ล่าต้องฆ่าชี
ผมเปรียบผู้ล่า ฆ่าชีวิตคนก็คือหมายถึงเสือ ทำไมต้องฆ่าสัตว์ที่อ่อนแอ
วิตคนแต่ได้ลองสัมผัส
แต่ว่า ไอเสือตัวเนี้ย มันก็หิวเหมือนกัน ซึ่งกวางอ่ะ มันก็อยากมีชีวิตรอดใช่ไหมไอสัตว์ตัวเล็กๆมันก็อยากมีชีวิตรอดแต่ผู้ล่าหรือว่าไอพวกเสืออะไรพวกเนี้ย มันก็ อยากจะมีชีวิตรอดเหมือนกัน
ส่วนลึกผู้ล่าก็อยากจะมีหัวใจเช่นกัน
เนี่ยอยากจะมีหัวใจ
ว่าสิ่งที่ผู้ล่าได้ทำ
เนี่ยคือท่อนเนี้ยจะร้องว่าสิ่งที่ผู้ล่าได้ทำลงไป ไม่ใช่เพื่อความ อยู่รอดเท่านั้นไม่ใช่เพื่อความกระหาย ก็คือมันทำไป โดยที่มันต้องการมีชีวิตอยู่ เท่านั้น ไม่ได้คิดจะฆ่าแบบจริงจัง
ลงไปนั้นทำเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นไม่ใช่เพื่อความกระหายเท่านั้นก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ล้วนมีวัฏจักรในตนเอง
อันนี้คือเนี่ยก็เหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วทุกโลกน่ะที่ มันจะมีแบบสัญชาตญาณการเป็นนักล่าในตัวมันเองไม่ว่าจะเป็นกระต่าย เป็นแมวเป็นหนูเป็นสัตว์ที่น่ารักอะไรพวกนี้มันก็จะมีแบบสัญชาตญาณความเป็นนักล่าอยู่นะครับ
หากเราได้เกิดมา
อันนี้คือทั้งโลกเลยนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นคนหรืออะไรถ้าเราได้เกิดมา เท่านี้
ไปเสียใจเลย
อย่าไปเสียใจเลย
ไม่ว่ารูปร่างจะอับป
อย่าไปเสียใจที่เราได้เกิดมาไม่ว่ารูปร่างภายนอกเนี่ย เราจะเป็นตัวแบบหนอนจึกยุยไส้เดือนอะไรพวกเนี้ยอย่าไปเสียใจนะครับว่า เราเกิดมาเป็นรูปร่างแบบนี้เราจะไปตัดท้อแบบ โอ้แบบ ไม่น่าในใจแบบ อ่านความเป็นจริงอาจจะแบบพูดไม่ได้นะแต่ในใจแบบไม่น่าเกิดมาอย่างนี้เลยมันไม่ใช่นะครับผม
รักเท่าไรแต่หากเราได้เกิดมา
ความหมายของเพลงนะ เนี่ยแต่ถ้าได้เราเกิดมา
จงใช้ชีวิตที่มีนั้นให้มันคุ้มค่าก่อน
ชีวิตของเรามีแค่ครั้งเดียว นะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตที่ได้มาเนี่ยที่ได้เกิดมาเนี่ย ให้คุ้มค่าก่อนที่เราจะตายหรือว่าดับลมหายใจไปนะครับผม
จะสายนักฆ่านักล่าก็อยากจะได้ไออุ่นเช่นกัน
นักฆ่านักล่าก็อยากจะได้ไอ้อุ่นเช่นกัน คือคนที่ฆ่าคนเนี่ยบางทีเขาก็ ฆ่าคนไปแบบน้ำตานะครับเศร้าๆนะแบบไม่อยากทำจริงๆอ่ะแต่ก็ต้องทำครับผมเพื่อความอยู่รอด ตามสัญชาตญาณของตัวเองนะครับ
แม้มีคมเขี้ยวหน้าเกรงขามเท่า
น่ะ นะ คมเขี้ยวก็เหมือนใบมีดนะ ให้แบบขู่คนอื่นว่า ฉันจะฆ่าแกอะไรประมาณนี้นะครับผม
ไร เราอย่าไปสน
น่ะ
กับรู
ถ้าเราได้เห็นเนี่ย เราอย่าไปสน กับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมว่า มันมีเขี้ยวมันมีมันน่ากลัวนะครับผม บางทีแบบ คนที่แบบจับงูอ่ะเขาไม่กลัวก็คือเขากลัวนิดนึงแหละแต่เขาก็ไม่กลัวมากเท่าไหร่นะครับผม
ปลักษณ์ภายนอกได้ไหม ลองเข้ามาสัมผัสส่วนลึกภายในใจ
เนี่ยลองสัมผัสดูว่า
ว่าผู้ราเอง
เสือหรือว่านักล่าพวกเนี้ย
ก็ต้องการไออุ่นเช่นกัน
มันต้องการความรักเหมือนกันนะครับ
รักผู้ราจะฆ่าใครไป เขาไม่
แล้วก็ท่อนนี้แล้วผู้ล่าจะฆ่าใครไปเขาไม่เคยสนใจเลยใช่ไหม
เคยสนใจเลยใช่ไหม
คำตอบนั้นไม่ใช่เพราะการฟังเคียว
คำตอบนั้นไม่ใช่เพราะการฟังเขียวได้ฟังพร้อมกับรอยน้ำตา
ได้ฟังพร้อมกับรอยน้ำตา ก็คือ อันนี้นะครับผม มันจะสื่อความหมายว่า นักล่าเนี่ย เวลาเขาฝังเขี้ยวเนี่ย เขาฝังเพื่อแบบ จะกิน เพื่อความอยู่รอดเท่านั้นนะครับ ไม่ ได้มีเจตนาฆ่าจริงจังแบบ ฉันต้องฆ่า แบบฉีกเลือดฉีกเนื้ออะไรพวกนี้นะครับผม โอเค ก็จบการ react เพลงเท่านี้นะครับผมไปคลิป react ต่อไป เพลง react เพลงต่อไปก็คืออันนี้นะครับผม บทของปีศาจนะครับผมส่วนชื่อเพลงใจผูกเจ็บนี้ไปฟังกันเอาเองนะครับถ้าอยากฟังนะ
กระสุนและกล้าหมายถึงความยุติธรรมเมื่อใดที่ลั่นไกไปนั้นฉันจะเป็นวีรบุรุษแต่เธอ
มาที่ท่อนแรกนะครับผมกระสุนเหล็กกล้าเปรียบดั่งความยุติธรรมเมื่อใดที่ฉันยิงกระสุนนัดนี้ไป ฉันก็จะเปรียบเหมือนฮีโร่เป็นวีรบุรุษของโลกนะครับผม
ลองหลับตาลงและค่อยสัม
และหากว่าเธอเนี่ยลองหลับตาและค่อยสัมผัสดู
ผัสดู
เธอก็ได้ดูเหมือนกันนะ
เธอได้รู้ว่าตัวฉันก็ยังมีปีศาจที่
ว่าในใจฉันก็ยังเป็นคนที่เลวร้ายดุจดั่งปีศาจ
อยู่ในใจ ก็ฉันเป็นคน ไม่ดีและเขามันดีตรงไหนและเธอจะไปทำไมตอนนั้นก็ไม่แค่คำ
อันเปรียบว่า ฉันกับเขาอ่ะ มันแตกต่างกันตรงไหนฉันไม่ดีกว่าเขาตรงไหน แล้วเธอจะไปตรงนั้นทำไมล่ะที่นั่นมันมีแต่ทางตันนะ
แค่นอนนั้นอย่าไปเสียใจนะที่เราได้เกิดมาเพราะเราทุก
เราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียใจที่เราได้เกิดมาเป็นในรูปลักษณ์ต่างๆ แต่สิ่งที่เรามีเหมือนกันก็คืออิสรภาพที่จะโบยบินไปสู่ท้องนภา เราสามารถเลือกเส้นทางเองได้
คนก็ล้วนมีอิสระ ถึงแม้ว่าเรา
เปรียบเหมือนนกนะครับผมที่มีปีกจะบินไปไหนก็ได้นะครับผม
มีปีกและโผบินเหมือนวิหค สะท้อนสายลมขึ้นไปแห่งใดก็ตามหากไม่ไรสึก
แต่ถ้ามีปีกแล้วไม่รู้ว่าจะบินไปไหน ก็ไม่ต่างอะไรกับถูกกรงขังเอาไว้นะครับผม
หนทางที่ให้เราย้อนกลับไปก็คงไม่มีแห่งไหนให้ไป ก็แค่ไม่อยากมีชีวิตอีกต่อ
คือถ้าไม่มีที่ให้ไปเนี่ยยอมตายจะดีกว่านะครับผมว่าไม่มีหนทางให้ไปแล้ว
ไป แม้โลกทั้งใบโหดร้ายสักเพียงใด ถึงจะยังไงฉันก็รักเธอแค่คนเดียว
ต่อให้โลกใบนี้จะโหดร้ายเท่าเพียงใด ฉันก็จะรักเธอแค่คนเดียวตราบเท่าชีวิตที่มีอยู่นะครับ คือความหมายของเพลงนะ
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ตาม
ฉันจะไปอยู่เคียงข้างเธอ
ฉัน ขอสัญญาว่าจะไปเคียงข้างเธอไงและถึงแม้ฉันผิดพลาดไป
และถึงแม้ว่าฉันจะทำเรื่องอะไรผิด
ฉันไม่เคยสนใจมันเลยสักครั้งเพราะความถูกต้องที่มีคือการเชื่อมั่น
และเลวทรามขนาดไหน ฉันไม่เคยสนใจมันหรอก เพราะความถูกต้องที่มีคือการเชื่อมั่นตั้งใจ และพร้อมก้าวออกไปตามความฝันที่เราได้เชื่อมั่นเอาไว้นะครับผม
ใจและพร้อมก้าวออกไปตามความฝัน บนโลกใบนี้
บนโลกใบนี้มีผู้คนมากมาย
มีผู้คนมากมายทั้งคนดีและ คนชั่วปะปนกันไปไม่เค
ก็คือความหมายคือในโลกนี้มีผู้คนมากมาย ทั้งคนดีคนชั่วปะปนกันไป เราเลยไม่รู้ว่าคนรอบตัวนั้นจะเป็นเพื่อนแท้สัก มากเพียงไหนนะครับผม
ยรับรู้เลยว่าคนรอบตัวเรานั้นจะเป็นคนดีหรือว่าเพื่อนแท้ทั้งมากเพียงไหนโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะคนรอบตัวแบบใกล้ชิดครอบครัวแฟนอะไรพวกเนี้ย เราเชื่อใจเขาได้หรือเปล่าว่าเขา จะทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง
เธอที่มาควบคุมชีวิตฉันเรื่องในสร้างเรื่อง
หรือแบบเขาอาจจะกู่เรื่องขึ้นมาว่าเรามาอยู่ด้วยกันนะ มันอาจจะเป็นแค่ฝันก็ได้นะครับผม
ราวเอาไว้ฉันเชื่อใจเธอได้มากน้อยเพียงใดไม่เคยรับรู้
ถ้าได้รับรู้ความจริงเนี่ย บางคนก็อาจจะแบบ ถูกหลอกใช้ ถูกคนในครอบครัวแบบคนใกล้ตัวเนี่ยหลอกใช้กันนะครับ
เลยมันคงอาจจะมีแต่ความเจ็บ
มันก็แบบ เหมือนเรามีบาดแผลอยู่ในใจ นะครับผม เป็นความเจ็บปวด
ไม่อาจเชื่อใจได้เลยไอ้คนที่อยู่
คือเราไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่เขาพูดทุกอย่างก็ได้นะครับ คือรับฟังไว้หน่อยก็ได้แบบ เปรียบดังคนที่อยู่รอบกายว่าจะเป็นเพื่อนแท้จริงหรือเปล่า
รอบกายว่าจะเป็นเพื่อนแท้มิตรสักเท่าไร ฉันนั้นมาลองพิสูจน์ด้วยหัวใจดวงนี้ที่ฉันได้มอบให้เธอ เอาไว้
ก็ให้ลองฟังเรื่องราวต่อจากนี้ก็เหมือนการมอบหัวใจมอบชีวิตให้กับคนใดคนหนึ่งที่สำคัญของเรานะครับผม
ต่อให้โลกนี้จะสูญสลายไปแล้ว
ต่อให้โลกใบเนี้ยจะถูกทำลายไปแล้วนะครับผม
แม้เราทำไมโหดร้ายสักเท่าไร
ใบโหราชา นะ ฉันไม่สน
แล้วจะยังไงฉันก็รักเธอแค่คนเดียวแล้วมาพิสูจน์เรื่องหัวใจ ด้วยกัน
เรามาพิสูจน์ความจริงว่า หัวใจเนี่ย เราจะรักเขาจริงหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้นะครับผมต่อให้โลกใบเนี้ย จะแบบดูขัดแย้งถูกทำลายอะไรพวกนี้นะครับผม
ว่าเธอเองก็ต้องการรักเช่นกัน ไม่มีใครไม่
ว่าเธอเองต้องการรักอยู่เช่นกันก็หมายถึงไอ้นี่นะครับผม ก็คือ มันเปรียบเหมือนไอ้ เอเลนนะ รักมิคาสะแต่ต้องทำตัวร้ายๆนะครับผม
ทอดทิ้งเธอฉันจะอยู่ข้างเธอต่อไป ต่อให้โลกใบนี้สงครามจะไม่มีวันจบลงในการฆ่าฟันก็เหมือนปีศาจร้ายที่ฆ่าคนไปแต่มันก็ต้องการไออุ่นเช่นกัน
ท่อนสุดท้ายนะครับผม ไม่มีใครไม่ทอดทิ้งเธอ ฉันจะอยู่ข้างเธอตลอด ไปต่อให้โลกใบนี้สงครามจะไม่มีวันจบลงในการฆ่าฟันก็เหมือนปีศาจร้ายที่ฆ่าคนไปแต่ยังไงมันก็ต้องการไออุ่นเช่นกันท่อนแรกมาก่อนเลยนะครับผมคือท่อนที่ผมร้องว่า ฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งเธอต่อให้โลกใบนี้จะโหดร้ายมากเพียงใด และท่อนต่อมาสงครามก็คือความขัดแย้งมันจะไม่มีวันจบลงหรอก ปีศาจก็เปรียบดั่งคนชั่วแต่ว่าคนชั่วเนี่ยเขาอาจจะต้องการ ความรักอยู่เช่นกันนะครับผมก็จบ react เพียงเท่านี้นะครับผม ซีเยียไคโยแล้วเจอกันครับมา react ช่องตัวเองสักหน่อยนะส่วนลิงก์เพลงก็เข้าไปดูในคลิปช่องได้เลยนะครับผม